บุคคลหาได้ยากในโลก คนมันมีเยอะนะ แต่คนที่หาได้ยากก็มีอยู่เหมือนกัน บุคคลที่ว่านั้น เป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ยอดเยี่ยม เป็นบุคคลที่ควรเคารพ ควรบูชา ควรนับถือ ควรรำลึกนึกถึง ท่านเป็นคนดี มีแต่สิ่งดีๆมาให้แก่ชาวโลก คนอย่างนี้ หาคนเปรียบไม่ได้ ไม่มีใครที่จะเปรียบกับท่านได้ ไม่มีผู้เสมอ หาใครผู้เสมอเหมือนไม่ได้ ด้วยคุณสมบัติ โดยส่วนตัวท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็มีน้ำใจ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่ผู้อื่น มีน้ำใจอันประเสริฐ ยากที่จะหาได้คนอย่างนี้ บุคคลแรกที่เรารู้จักก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลต่อมาก็คือพระเจ้าแผ่นดิน อย่างพระเจ้าแผ่นดินของเราทุกพระองค์ ทรงอุทิศชีวิตของพระองค์เพื่อพระสกนิกร ถ้าย่อลงมาก็เหมือนครูบาอาจารย์ที่ทุ่มเทชีวิต ให้ความรู้แก่ศิษย์เพื่อให้ศิษย์ได้ประสบความสำเร็จ เมื่อคราวที่ทราบข่าวว่าลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ ท่านก็พอใจนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนกระดีกระด้า สงบนิ่ง นั่นแหละคือบุคคลที่หาได้ยาก แม้ครูก็ยังหาได้ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเวลาที่มีใครขึ้นสักคนหนึ่ง ที่เราเคารพนบนอบนับถือ ท่านมีคุณสมบัติจริงๆ แล้วก็ควรจะยกย่องเชิดชูบูชา เป็นบุญแก่ผู้บูชานะ